พิ้งค์พลอยจ๋าจะมีงานคู่เนาะกับพี่ยูโร
ช่วง ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะ
อ่า
ถ้าเกิดว่าคิดถึงคู่เรานะคะยูพิ้งค์นะคะ ก็ไปเจอกันได้ค่ะ ไปให้กำลังใจกัน
จะมีร้องเพลงอะไรด้วยกันด้วยใช่ไหม
เป็นเซอร์ไพรส์ละกันค่ะ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าร้องเพลงก็อาจจะมีร้องคู่ด้วยกันแน่นอน
เออเป็นงานคู่ครั้งแรกที่หลายคนแบบว่าอยากเจอคู่ของเราแบบว่ามาร่วมงานคู่กันในอีเวนต์หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยพิ้งค์พลอยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ค่ะนี่เป็นงานแรกเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
อืม
แล้วก็หนูคิดว่ายูโรเองก็คงจะดีใจที่จะได้เจอทุกๆคนพร้อมกับเราทั้งคู่ด้วย
เอองานแสดงอะคะลูกสาวจะมีไหมอะคู่เรายูพิ้งค์เออ
ค่ะ ก็รอ <laughs> รอเหมือนกันค่ะ ก็อาจจะมีโอกาสดีๆ ที่แบบว่าอาจจะได้กลับมาร่วมงานกันยังไง ก็ฝากรอติดตามด้วยค่ะ
เออแล้วก็ฝากเคหะนางคอยด้วยของเราจ้า
ใช่ค่ะ วันนี้ก็มามีบวงสรวงค่ะยังไงก็ฝากละครเรื่องเคหาสน์นางคอยด้วยนะคะ สนุกมากๆเลยยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ